เสียงลมลั่นๆดังๆขนาดนี้ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มันจะคุยรู้เรื่องไหมเอาลองมาฟังเสียงดู นี่คือเสียงที่เราได้ยินจากไมโครโฟนนะเขาตัดเสียงลมแล้วดูเสียงไมค์ดิชัดเจนแจ่มแจ้งคุยได้สบายหูแนะนำเลยนะ
เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายบงนาย
โอ้โหแหลมใสกลางชัดนะ
เราก็เมาก็เมาทุกคนเลยได้ไปอยู่กับยมบาล
โอ้โหเบสกระหึ่มใช้ได้แล้วถ้าคุณใส่ออกกำลังกายหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วหูฟังมันหลุดออกมาปุ๊บอย่างนี้นะเฮ้ยมันจะไม่หายไปอ่ะเพราะเขามีที่คล้องคอนี่แล้วตูดอ่ะเขายังมีแม่เหล็กดูดติดกันได้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวหูฟังหายอีกต่อไปนะนี่ตัวนี้เลยแบตเตอรี่ชาร์จมาทีนึงอ่ะ standby ได้200ชั่วโมงคือคุณใช้กันลืมไปเลยเป็นอาทิตย์ไปเลยแล้วยังกันละอองน้ำกันฝุ่นในระดับ IPX5 คือจะขี่มอเตอร์ไซค์ละอองฝนลงมาหรือว่าออกกำลังกายเหงื่อเยอะๆนะจัดได้เลยครับคุณใส่คุณจึงรู้สึกเบาสบายแล้วก็โล่งหูไม่เจ็บหูไม่หนักหูนะอันนี้คือข้อดีเลยแล้วจุกหูฟังเนี่ยเขามีมาให้ปรับเปลี่ยนได้ถึง3ขนาดใครหูเล็กใครหูใหญ่ปรับได้ตามสบายที่เราชอบเลยครับพอร์ตชาร์จที่ให้มาเนี่ยเป็นแบบ Type C มีจุกกันน้ำมาให้พร้อมเลยนะชาร์จเสร็จแล้วก็ปิดให้สนิทแบบนี้เป็นหูฟังจากแบรนด์ Acer นะผมบอกเลยคุณภาพเสียงดีโคตรดีแล้วคุณดูราคาโปรโมชั่นที่เขาทำมาให้วันนี้ดิแค่200กว่าบาทนะราคานี้เปลี่ยนแน่นอนถ้าหมดโปรนะใครอยากได้รีบไปกดเลือกสีที่ถูกใจในตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับ